นั่นแย่งแล้วแย่งแล้วมีคนกินไปแล้ว
ชิมแม่จ๋าชิม
อ๋อกินก่อน กิน อมอมใหญ่
ทุเรียนอร่อย อย่าไปซื้อรสละ100 200เนาะกินแบบนี้แซ่บดี10 บาท
สมัยเด็กๆไม่ชอบกินแบบนี้ไหม รถไอติมจะผ่านมา
ยังมีนะ10 บาท อันนี้อยู่ที่ร้านขายนะคะไม่ใช่ไอ้บังนะ
อ่ะลองดมดูสิเหมือนกลิ่นทุเรียนไหม
เว้ย
เป็นไง
หอม อร่อย
เราขอดมหน่อย ไม่ชอบทุเรียนเลย ไม่ชอบหนูเป็นคนไม่ชอบทุเรียนเลยเอาออกไป ไม่กล้าแล้ว ก็เขาเรียกว่าอะไรนะซาลิมหรือซาลิม ฮะ
สลิมสลิม
นี่มีไหมเอกว่ะ
ไปแล้วดูเขาก็เก่งจังเลยหนูมีตัวเล็กๆเก่งจังเลย เก่งจังเลย
ทุกมือ
เก่งเนาะเด็กน้อย
ผู้หัด
พ่อซาลิมหรือโมไม้มีไม้เอกไหม
มีที่กันหยดด้วยนะ นั่นเพื่อนเนาะฉลาดทำ คนเยอะมากค่ะคนเยอะมาก คนเยอะนะคะ
พ่อทำไมชอบกินซาลิม
อร่อย หมดแล้วค่ะเปรี้ยวมาก กินข้าวแรงไหนบ่สมค่ะสมเนี่ยเช็ดแขว
กินไปได้ยังไง
เปรี้ยวจนเสียวฟันเลยพี่น้อง
ไปแปรงฟันแล้วไปแปรงฟันเทพไทยดีกว่า เอาไหม
เปรี้ยวมาก
เดี๋ยวไปดูเลข 71
7 1 7 7 2 14 7 3 24 7 1 8 7 5 30 6 42 7 7 49 7 8 9 7 6 13 7 17 10 71 17 17 72 84 อื้อหือตากินได้แล้ว
20 บาท
20 บาทได้อันยาวนู่นเลย ถ้าเกิดหนูซื้อ20 บาทแม่จะกินหมดไหมเนี่ย นี่แหละของโปรดที่แม่ชอบกิน
อร่อยค่ะ